นีโฮมปลื้มใจหลังแฟนบอลอยู่จนจบเกมแม้ฝนตกหนัก ปราการหลังกิเลนผยองปลื้มใจหลังแฟนบอลอยู่จนจบแม้อากาศไม่เป็นใจ เยสเปอร์ นีโฮม กองหลังของเมืองทองยูไนเต็ดเผยถึงแฟนบอลในเกมที่เปิดบ้านเอาชนะสุโขทัย เอฟซี ไปได้ สองต่อศูนย์ ในศึกรีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นัดที่ สี่ โดยแข้งลูกครึ่งสวีเดนฟิลิปปินส์เผยว่าในที่สุดเราก็สามารถคว้าชัยชนะแรกของฤดูกาลมาได้ เป็นผลมาจากการฝึกซ้อม เป็นผลจากการทำงานหนักของเราทุกคน เราอาจจะเริ่มต้นเกมได้ไม่ดีนัก แต่ทุกคนก็ยกระดับและสามารถครองเกมจนทำสกอร์ได้ ขอบคุณไปยังแฟนๆของเราทุกคนที่อยู่ส่งเสียงเชียร์จนจบเกม แม้ช่วงท้ายจะมีฝนตกลงมาอย่างหนัก แต่พวกเขาไม่เคยไปไหน ผมขอมอบประตูและสามคะแนนนี้เป็นของขวัญแก่คุณทุกคน สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของเมืองทองยูไนเต็ดจะบุกเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กันยายน เวลา สิบเก้านาฬิกา ณ สนามช้างอารีนา